สวัสดี วันนี้มาพบกับท่านทั้งหลาย ก็อยากจะพูดเกร็ดธรรมะหรือสิ่งต่างๆเป็นเครื่องเตือนใจกันตามสมควร ท่านทั้งหลายพากันแต่งตัวด้วยเสื้อผ้า บางคนก็แต่งตัวเสื้อผ้าราคาแพงแพง ผืนหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่น บางคนก็ใส่แหวนใส่สร้อย ราคาเป็นแสนเป็นล้าน ต่างคนก็ต่างพากันหาเครื่องตกแต่งตัว ก็เพราะเหตุที่ว่าพากันจำคำโบราณท่านว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ถ้าหากว่าไม่แต่งมันก็ไม่สวย พอแต่งแล้วมันก็สวย อย่างนี้ ก็เลยพากันขวนขวายหาเสื้อผ้าอะไรแพงแพง บางทีก็หาเพชรพลอยเครื่องประดับ หาสิ่งต่างๆในร่างกายเนี่ย แต่งกันเป็นแสนเป็นล้าน การแต่งเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความสวยงาม มองดูแล้วมันสะสวย พอเห็นคนแต่งตัวแล้วสวยขึ้นมาแล้วมันก็น่ารัก อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงแสดงว่าผู้ที่จะให้สวยที่สุดนั้นคือใคร การสวยที่สุดนั้นก็คือการเอาศีลมาเป็นเครื่องประดับ เมื่อเอาศีลมาเป็นเครื่องประดับแล้วมันสวยจริงๆ อันนี้เรียกว่าคนแก่ก็สวย คนหนุ่มก็สวย คนเด็กก็สวย เพราะว่าสวยด้วยศีล ศีลนั้นก็มีอยู่5 ข้อไม่ได้มากอะไร ถ้าหากว่ารักษากันได้ โอ้ยโลกนี้สงบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่ แต่พากันรักษาไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นคนขี้เหร่ โอ้ยไปที่ไหนก็เป็นมีแต่คนขี้เหร่เพราะคนไม่มีศีล เพราะคนมีศีลมันก็เลยเป็นคนสวย ไม่เป็นสวยเพราะอะไรหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์เพราะไม่ฆ่าสัตว์ก็เป็นคนสวยแล้ว คนถึงจะแต่งตัวดีเท่าไหร่ไปฆ่าสัตว์มันก็ไม่ไหวแล้ว ไม่สวยแล้ว ทีนี้ไม่ไปขโมยของคนอื่น ถ้าหากว่าคนแต่งตัวดีๆแล้วก็ไปขโมยของคนอื่นมันก็ไม่สวยแล้ว แต่คนที่ ไม่ไปขโมยของคนอื่นเพราะเขารักษาศีลข้อที่สอง เขาก็กลายเป็นคนสวยคนนั้นจะเป็นคนขี้เหร่หรือเป็นคนที่ไหนก็ตามอ่ะ ถ้าหากว่ามีศีลข้อที่สองคือ อทินนาทานอ่ะหมายความว่า ไม่ไปขโมยของใครอ่ะ ถ้าเป็นขโมยขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็ขี้เหร่แล้ว ข้อที่สาม คือการไม่ไปประพฤติผิดลูกเมียคนอื่น ข่มขืนอนาจาร เมื่อคนที่แต่งตัวสวยๆแต่ว่า กลายเป็นคนที่ ผิดศีลข้อที่สามมันจะสวยได้ตรงไหน นอกจากจะเข้าคุกเข้าตาราง ดูแล้วมันไม่สวยด้วยประการทั้งปวง มาที่นี้ถึงข้อที่สี่ ในการที่โกหกหลอกลวง อะไรต่างๆโกหกหลอกลวง ความโกหกเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ คนที่ คดที่โกงคนอื่นเนี่ยเพราะอาศัยความโกหก แล้วคนที่คอร์รัปชันต่างๆหรือว่ากินสินบนอะไรต่างๆนี่คือคนโกหก ก็คือผิดข้อ ศีลข้อที่สี่ แต่งตัวดีดีแต่ว่าก็เป็นคนคอร์รัปชันถูกตราหน้าว่าคอร์รัปชัน ถูกตราหน้าว่าเป็นคนคดโกง ถูกตราหน้าว่าเป็นคน ที่ไม่ซื่อไม่สัตย์เรียกว่า คนโกหกมันก็เลยไม่สวยหมดสวยกัน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าให้เครื่องประดับ ศีลข้อที่สี่นี้ เป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุด เมื่อบุคคลมีศีลข้อที่สี่นี้แล้วงามไปหมด เมื่อขอให้ข้าพากันเข้าใจอย่างนั้นเถิด และในศีลข้อที่ห้า คือไม่ให้ไปกินยาเสพติดยาเสพติดนี่มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วกินเหล้าเมาสุราก็ทำให้เกิดการเสียทรัพย์เกิดให้ทะเลาะวิวาท เกิดให้ ร่างกายชำรุดทรุดโทรมสารพัด โอ้ยถ้าหากว่าผิดศีลข้อที่ห้าแล้ว เชิญให้แต่งตัวด้วยเครื่องประดับแต่งตัวเถอะสวยเท่าไหร่มันก็ไม่สวยมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเมตตากรุณา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอยากจะให้สรรพสัตว์ทั้งหลายสวย ด้วยกันหมดทุกคนจึงได้ทรงบัญญัติศีลห้าเอาไว้แล้วก็ต่อท้ายว่าสีเลนะสุขติงยันติศีลนี่แหละทำให้ท่านมีความสุข สีเลนะโภคสัมปทา ศีลนี่แหละที่จะทำให้ท่านร่ำรวย สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลนี่แหละที่จะทำให้ท่านทั้งหลายถึงซึ่งพระนิพพานสวัสดี
สาธุ